เนี่ยรู้ไหม ใครเข้าใกล้มันนะ ดวงถึงฆาตทุกคนเลย
คนแบบเนี้ยน่ากลัวนะป้า
ใช่ มีผัวมาสามตายเรียบไม่เหลือเลย
แบบเนี้ยเขาเรียกว่าดวงผัวใช่ไหมครับป้า
ตอนแรกคิดว่าแค่ดวงกินนะ แต่ไม่ใช่นะสิ มันอะเคยไปรับเด็กกำพร้าเป็นลูกบุญธรรมด้วย แต่อยู่ไปไม่ถึงปี ก็โดนรถชนไปอีกคน
สักวันหนึ่งอ่ะ พี่จะทำให้ชีวิตของเราดีกว่านี้นะ
จ้ะ เอาอะไรจ๊ะ
เดี๋ยวคืนนี้ไปงานวัดกันนะ เดี๋ยวจะพาไปทำบุญปิดทอง ปาเป้าปา
เที่ยวงานวัด เฮ้ย
พี่เอกมาจีบฉันแบบนี้ พี่ไม่กลัวหรอ
ไม่กลัวหรอก คอยดูนะ พี่จะอยู่กับพาไปจนแก่เลย
กับข้าวน่ากินจัง เดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำให้นะ
พี่เอก พี่เอก พี่
หนูชอบบ้านนี้ไหมลูก
ชอบค่ะคุณป้า
ต่อไปนี้หนูเรียกป้าว่าแม่นะลูก แม่จะดูแลหนูอย่างดีเลย
นี่วันนี้ฉันเห็นมันเดินสวนมาในซอยหลบแทบไม่ทัน
หนูก็เหมือนกันค่ะป้า เจอเขาแต่ละทีนะ หัวใจแทบวาย
นี่แหละที่เขาเรียกว่าดวงมรณะ เข้าใกล้ใครอ่ะดวงถึงฆาต
ต่อจากเนี้ย ถ้าเราเจอเขาที่ไหนนะ เราต้องรีบออกห่างเลยนะคะป้า
ป้าพา สวัสดีครับ ป้าไม่ต้องคิดมากนะครับ ผมไม่เชื่อเรื่องพวกนั้นหรอก มาครับ เดี๋ยวผมช่วย ป้าครับ ผมซื้อมาฝากครับ
ไม่เห็นต้องลำบากเลยไอ้
กันแลกกันไงครับ วันก่อนป้าให้ขนมผมตั้งเยอะ
ก็ไอ้มาช่วยป้าทุกวันเลย ป้าเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ ผมเต็มใจช่วย นี่ครับ มาครับ เดี๋ยวผมช่วย อะไรเนี่ยแม่
ไม่ต้องพูดมากไป อยากตายเลยไงถึงได้ไปคุยกับมันน่ะ
ถ้าป้าเขาเป็นแบบที่แม่พูดจริงๆอ่ะ ผมว่าแม่ไม่ได้มายืนพูดแบบนี้หรอก แม่นินทาเขามากี่ปีแล้ว ทุกวันนี้แม่ยังมีแรงมานินทาเขาอยู่เลย
ไม่ต้องมาเถียง ต่อไปห้ามยุ่งกับมันอีก คุณหมอคะ ลูกชายฉันเป็นยังไงบ้างคะ
จากการตรวจสอบคลื่นไฟฟ้าหัวใจและเฝ้าดูอาการ พบว่าคนไข้เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะค่ะ
มันอันตรายมากไหมคะ แล้วลูกดิฉันจะเป็นอะไรไหม
อย่าเพิ่งกังวลไปนะคะ โรคนี้สามารถรักษาและควบคุมได้ค่ะ
ยังจะกล้ามาอีกเหรอ เพราะแกทำให้ลูกฉันเป็นแบบนี้ เมื่อไหร่แกจะเลิกเอาชีวิตคนอื่นสักที คนอย่างแกมันควรตายตายไปซะ ไอ้ ตื่นขึ้นมาสิลูก ไอ้
ฉันขออธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าท่านเมตตาจริงๆ ได้โปรดมาเอาชีวิตของฉันไปแทน ฉันไม่อยากให้ใครต้องเป็นอะไรเพราะฉันอีกแล้ว ป้าขอโทษนะ
คุณแม่คะ คนไข้ฟื้นแล้วค่ะ
ไอ้ ฟื้นแล้วเหรอลูก
แม่ ป้าพาล่ะครับ
ถามหามันทำไม
ผมฝันนะครับ ว่าป้าพามาขอแลกชีวิตตัวเอง เพื่อให้ผมอยู่ต่อ แล้วผมก็ตื่นขึ้นมา
นี่ป้า ป้าพาเขาหายไปไหนอะไม่เจอหน้าตั้ง2 เดือนแล้วนะ
นั่นสิ ไม่เห็นหน้าเลย สงสัยแกไม่อยู่แล้วมั้ง
แต่ก็ดีแล้วนะป้า เมื่อก่อนนะหนูไม่อยากเดินผ่านแถวนี้เลย
วันดีคืนดีแกสวนมานะ ตกใจแทบเป็นลมแน่
ป้าพาคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยอธิษฐานให้แม่หนู แม่หนูสลบไปตั้งเดือนนึง ไม่คิดเลยนะคะ ว่าแกจะฟื้นขึ้นมาได้
ดีใจด้วยนะที่แม่หนูฟื้น
แม่ยังเล่าอีกนะคะ ตอนที่แม่หมดสติไป เห็นป้าคนนึงมายืนขอพรให้ ต้องเป็นป้าพาแน่ๆเลยค่ะ ใช่ไหมคะ ถ้าหนูอยากขอพรให้แม่แข็งแรงบ้าง หนูต้องทำยังไงคะ
งั้นหนูลองสวดคาถาโพชฌังคปริตดูนะ เชื่อกันว่าช่วยขจัดโรคภัย และส่งพลังดีๆไปถึงแม่หนูด้วย
แล้วต้องสวดยังไงเหรอคะ ป้าพาสอนหนูหน่อยได้ไหม
ได้สิจ๊ะ